ถานการณ์ปกติไม่ต้องเปิดตำรามาตอบนี่มันเป็นสถานการณ์พิเศษที่ไม่เคยคาดคิดไว้ในกฎหมายจึงไม่ได้เขียนเอาไว้แต่ก็มีประเพณีปฏิบัติเมื่อปี2.516เมื่อเกิดเหตุการณ์ประชาชนนักศึกษาขอโทษนักศึกษา ลุกือขึ้นมาเดินกระบวนแล้วเกิดเหตุนายกรัฐมนตรีขณะนั้นคือจอมพลดันหอมลาออกแล้วก็ไม่รักษาการไปต่างประเทศเลยนี่เขามีผมต้องยกย่องจอมพลดันหอมนะครับวันนั้นใหญ่โตมาก มีอำนาจในมือมากแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุนักศึกษาลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วมีเหตุร้ายเกิดขึ้นนักศึกษาเสียชียวิตมากจอมพลถนอมลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่รักษาการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อให้ประเทศสงบเรียบร้อยลง แล้วเขาทำไงครับรองประธานสภานิติบัญญัติในขณะนั้นก็นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสภานิติบัญญัติเห็นสมควรให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะทำหน้าที่ต่อไปแก้ไขปัญหาบ้านเมือง นี่เขามีประเพณีปฏิบตัติเหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์ที่ผิดปกติไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดาแล้ววันนั้นก็ไม่ได้มีกฎหมายเขียนเอาไว้ เพอน,นที่คุณชัยเกษมเอามาอ้างว่าไม่มีกฎหมายเขียนไว้แล้วทำไม่ได้เขาทำมาแล้วและแก้วิกฤตของประเทศไทยผ่านพ้นมาด้วยดีเรียบร้อยแล้วนายกยิ่งรักจะมาเถียงข้างๆครูคูบอกว่าไม่ได้ลาออกแล้วเดี๋ยวหาว่า ละทิ้งหน้าที่จะเป็นความผิด <c oughs> แม่ทูนหัวช่วยลาออกสักทีเถอะแล้วพวกเราจะไปเป็นพยานให้ถ้าใคร เอาผิดเรื่องนี้บอกว่าที่ลาออกนะเพื่อทําให้ประเทศมันเรียบร้อยไม่ต้องให้ประชาชนลุกฮือขึ้นด้วยความเกลียดชังมากกว่านี้เข้าใจหรือ,อยังละแมคคุณมาเรียกร้องว่าให้พี่น้องประชาชนผู้ชุมนุมปรับบ้านเสียที พอแล้วคุณไม่ต้องมาอดวอนเราไน้อยากกลับบ้านอยู่แล้วแต่ว่าที่กลับไม่ได้เพราะห่วงประเทศไทยกลัวว่ามันจะจริงเอาอย่างนี้ไหมล่ะ คุณลาออกจากการรักษาการทั้งนายกทั้งคณะไปเลยแล้วก็ให้ประธานวุฒิสภาออกไปด้วยเพราะคนนี้เราก็ไม่ไว้ใจเป็นขี้ข่าเขาเหมือนกันเหลือรองประธานวุฒิสภาใช้ได้ ็ให้รองประธานวุฒิสภานั่นแหละนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวว่าขอเสนอชื่อคนดีที่ประชาชนทั้งประเทศยอมรับไว้วางใจให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วรองประธานวุฒิสภาก็เป็นผู้รับสนองพระบร,รมราชโองการแค่นี้เราก็มีนายกรัฐมนตรี เราก็สามารถเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงประเทศไทยปฏิรูปประเทศไทยมีสภาของประชาชนที่จะแก้ไขปรับปรุงประเทศไทยให้เรียบร้อยแก้ไขเรื่องกฎหมายเลือกตั้งทำเรื่องการกระจายอำนาจการปกครองทำเรื่องปรับโครงสร้างตำรวจทำเรื่องป้องกันทุจริตคอร์รัปชันเสร็จแล้วก็ให้เขาเลือกตั้งต่อไป ตามกติกาใหม่ที่ประกันได้ว่าไม่มีการโกงเลือกตั้งไม่มีการทุจริตนี่ก็จบเท่านั้นเอาสิคุณรียงรักลาออกจากการรักษาการเปิดโอกาสให้ประเทศไทยมีคนดีมาเป็นนายกแล้วผมจะชวนพี่น้อง กลับบ้านทันทีไม่ต้องให้คุณพระอ้อนวอนต่อก็บอกแล้วว่าประชาชนจะรออีกสามวันสามวันนี้ไม่เรียบร้อยผมบอกได้เลยคุณจีนักเป็นเรื่องแล้วคนในตระกูลชินวัตรจะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตผมจะบอกให้ แล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าผมจะข่มคู่คุกคามจะประทุษร้ายไม่มีไอ้ที่ผมบอกว่าคนตระกูลชินวัตรจะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตเพราะว่าถ้าคุณยังดื้อด้านอยู่นับตั้งแต่นี้ต่อไปประชาชนเจอหน้าคนในตระกูลชินวัตรที่ไหนจะแสะดงอาการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ต้อนรับและคุณก็จะยอมใจตายในที่สุด ประชาชนพลเมืองดีอย่าเราไม่มีใครคิดฆ่าคุณไม่มีใครคิดฆ่าคนในตระกูลชินวัตรอยู่ให้มันเฉาตายคาแผ่นดินไปเถอะรับกรรมต่อไปลองนึกภาพก็แล้วกันคุณยิ่งรักมีเกินมหาศาล เดินออกจากบ้านคนถมน้ำลายรถทุกวันทุกวันคุณจะกลับบ้านนอนหลับได้อย่างไรคุณร่ำรวยมหาศาลโกงบ้านกินเมืองไปแต่ว่าถ้าไปไหนมีแต่คนรังเกียจเดียดฉันจะไปทำผมช่างตัดผมก็ดา่า จะไปนวดตัวช่างนวดกอดาจะไปกินข้าวแม่ค้ากอดาคุณจะอยู่ได้อย่างไรในประเทศนี้คุณไม่รู้ว่าเวลาประชาชนเขาเกลียดชังมากๆน่ะมันจะเกิอดอะไรขึ้นนี่แหละผมจะบอกว่า หัวใจน้อยๆของคุณจะทนไม่ไหวนะผมจะบอกให้นี่เตือนไว้ก่อนย้ำอีกทีพี่น้องครับพูดให้เขาได้ยินบอกนะักว่าอยากเจราจาอยากต่อรองผมบอกแล้วไม่เจราจาไม่ต่อรองคุณทำอย่างนี้ก็แล้วกันลาออกจากรักษาการแล้วอย่ายุ่ง เอานิคมประธานวุฒิออกมาด้วยอีกคนแล้วรองประธานวุฒิเขาเสนอชื่อขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่ว่าตั้งนายกคนใหม่ที่ประชาชนรับได้ทั้งประเทศเรื่องนี้จบเรากลับบ้านเพราะเราเชื่อว่าคนดีที่จะมาเป็นนายก เขารู้จักฟังเสียงประชาชนฟังหัวใจประชาชนและรู้ว่าประชาชนทั้งประเทศไทยต้องการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยไม่งี่เง่าเบาปัญญาแบบยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีกต่อไปเพราะฉะนั้น ไม่ต้องทำเหมือนที่ทำวันนี้ซึ่งผมไม่อยากพูดเขาเห็นกันบอดแล้วใน YouTube ทำอย่างที่ผมแนะนำแล้วจบแล้วคุณก็อยู่ในประเทศนี้ได้คนไทยพร้อมที่จะให้อภัยถ้าคุณกล้าที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณเคารพความเห็นของประชาชน ไม่ใช่มาดูถูกว่าพวกผมเป็นพวกข้างถนนข้างถนนอย่างพวกผมนี่รักชาติรักแผ่นดินดีกว่าพวกนอนฟุกแบบคุณนี่ต้องบอกให้คุณรู้ก็ขอบอกสั้นๆเท่านี้เพราะผมเสียงก็ไม่ค่อยมี แต่ภายในเวลาสี่ทุ่มครึ่งคราวนี้วันนี้ครบเวลา24ชั่วโมงที่กปปสได้สั่งให้คุณดำเนินการถ้าคุณไม่ดำเนินการและไม่มีสัญญาณตอบมาเราก็จะยกระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นที่คุณและตระกูลชินวัตรทนไม่ได้ไปเอง พี่น้องทั้งหลายครับเดี๋ยวจะรอสี่ทุ่มครึ่งผมจะขึ้นมาอ่านคำสั่งของกปปสช่วงนี้ขอคุยกับพี่น้องทั้งหลายไว้เพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับ ชนได้ฟังไปนั้นนะครับก็เป็นการปราศัยของเลขาธิการปรปกปป,ปสคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งก็ได้พยายามอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าอำนาจของประชาชนเมื่อได้คืนมาตามมาตราสามแล้วสิ่งที่จะทำต่อไปคืออะไรแต่สิ่งที่จะถามท่านสมศักดิ์ก็คือกรณีอำนาจของประชาชนเมื่อมาถึงจุดที่รัฐบาลบอกว่าได้ถอยมาจนสุดแล้ว แล้ววันนี้นายกก็พูดทั้งน้ําตาว่าดิฉันก็ถอยจนสุดมมนรู้จะถอยอยังไงแล้วจะให้เอายังไงอีกเราก็คนไทยได้วยกันธนรศักดิ์จะตอบอยังไงครับครับที่จริงการถอยของเขาเป็นเล่ห์เหลี่ยมก็ต้องการ,รเพราะว่าถ้าเป็นในยามปกติธรรมดาการยุบสภานายกหรือคณะรัฐมนตรีก็ต้องรักษาการจนรกว่าจะเลือกตั้งใหม่เ,เขาพูดตลอดนะริ้วล้อเขาในคอรมอเขาหัวหน้าพักเขา ว่าต่อไปนี้ก็รีบไปจัดการเลือกตั้งวันนี้เขาประชุมเรื่องจัดการเลือกตั้งครับก็แปลว่าอะไรก็เพิ่งเพื่อจัดการเลือกตั้งหม่ก็ไปซื้อเสียงกันมาอีกจะกลับมาสวมหนา้าติกแล้วก็พยายามอธิบายว่าวงจรแบบนี้เป็นประชาธิปไตยครนะเพราะฉะนั้นไอการที่เขาเรียกร้องของประชาชนเนี่ยหมายความว่าคุณเหมดความชอบธรรมแล้วหน้าที่ของคุณคือต้องต้องออกไปพ้นจัดตําแหน่งคือต้องยอมรับความจริงตรงนี้ก่อนคือว่าตอนนี้คุณเป็นโมฆะแล้วนะขัดหลักของกฎหมายค,คุณเป็นโมฆะแล้ว ถ้าคุณไม่เป็นโมฆะไหนเมื่อคุณยุบสภาแล้วคุณรักษาการได้ครับแต่วันนี้แม้แต่คุณอยู่คุณก็ไม่สามารถอยู่ได้แล้วเพราะคุณโมฆะแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อโมฆะแล้วคุณก็รักษาการไม่ได้แต่ว่าเพื่อทําให้เกิดเขาเรียกว่าสันติวิธีแทนที่จะยกระดับต่อสู้อะไรมากขึ้นแบบไ, <ป S 1> ไทยๆก็คือค,คุณก็ลาออกจากรักษาการใช่ไหมพวกริ้วล้อของคุณบอกเนี่ยไปเปิดแล้วลาออกจากรักษาการไม่ได้ลาออกจากรักษาการไม่ได้แล้วก็ ต้องอยู่รักษาการก็ยังคําถามว่าถ้าคุณตายละ่ะ <c oughs> ใครรักษาการแทนจะ,ะทำไงนี่ถ้าคุณตายซึ่งโดยความเป็นจริงเนี่ยอ,อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เงื่อนไขประจาที่คนจะมาเถียงหรือว่าการณีเนี่ยรัฐบาลคุณทําผิดทั้งคณะนะนะแล้วเพื่อไปถึง